สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Make A Wealth ค่ะ
วันนี้อยู่กับผมแน็กวรเมธจันเสน
และไมค์ฟันที่เราธนอุดมสุขค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีคอมเมนต์จากทางหลังบ้านแจ้งมาให้เรานะคะว่า
อืมครับ
เออเราเนี่ย มีความคิดที่อยากจะเกษียณเมื่อไหร่ อันนี้ถามแน็กส่วนตัวนิดนึงแน็กมีการวางแผนเกษียณไว้แล้วหรือยังคะ
จริงๆก็ มีครับแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นเพราะว่าไม่อยากหยุดทำงานแต่ว่าก็คิดว่าถ้าเราการเงินถึงระดับหนึ่งที่มันจุดที่ทำงานก็ได้ไม่ทำงานก็ได้แล้วอันนั้นน่ะก็อาจจะเป็นหลักการเกษียณของผมแล้วกันแต่ว่าถามว่าจะต้องหยุดทำงานนอนอยู่บ้านเฉยหรือเปล่านี้ก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
อืม อ่าโอเค เพราะว่าวันนี้ค่ะข้อความที่เราได้รับกลับมาเนี่ยคือเขาถามกลับมาว่าคือเขาเนี่ยเอ่ออยากให้คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเกษียณแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีพอร์ตอยู่แล้วนะ แต่ว่าเป็นพอร์ตของหุ้น
ครับ
ที่หุ้นนั้นอาจจะไม่ได้หวือหวาในช่วงตลาดตอนนี้แล้วกัน ทีเนี้ยเอ่อคนนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างสนใจในคริปโตเคอเรนซีค่ะเขาอยากให้เราเหมือนลองทำคลิปที่จะ
อืม ครับ
ให้เขาไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบว่าเฮ้ยอยากให้เพิ่มคริปโตเคอเรนซีเข้าไปในพอร์ตเพื่อที่จะแบบว่าสามารถให้คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเกษียณได้เร็วขึ้น
อืม
อันนี้แนทคิดว่าเอ่อเราควร เริ่มพูดหรือว่าปรับมุมมองให้ให้คนผู้ฟังยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆอาจจะฝากถึงคนที่คอมเมนต์มานะครับว่าอาจจะลองเปิดคลิปนี้กลางบ้านดังๆนะครับเผื่อจะได้ยินคำตอบนะครับว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าในกลุ่ม
อ่าใช่เลย
asset หลายๆตัวแล้วกันอย่างเช่นหุ้นบางประเทศนะครับแล้วก็หุ้นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มด้วยนะครับอาจจะถึงช่วงที่ใกล้หมดเทรนด์นะครับห้าปีสิบปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้มีเทรนด์เหล่านี้และในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเติบโตก็น้อยนะครับก็เลยทำให้อาจจะมีความเสี่ยงนะครับในการที่จะถูกเก็บอยู่ในกลุ่มของอ่า asset ที่จะทำให้เกษียณได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าหากเราเป็นเจ้าของร้านเช่าหนังสือการ์ตูนแล้วกัน
อืม ค่ะ
นะครับร้านเช่าหนังสือการ์ตูนเนี่ยแน่นอนว่าเทรนด์มันค่อนข้างขาลงเนาะเพราะว่ามันเป็นยุคดิจิตอลขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะมีแหละบางร้านที่แบบว่า top หนึ่งยืนได้ตลอดไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะ เป็นยุคดิจิตอลมากขึ้นนะครับต้องใช้การปรับตัวเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเสี่ยงอยู่ว่าโอเค อย่างนั้นสมมุติเรามีร้านเช่าหนังสือการ์ตูนสามร้านบางทีเราไม่แน่ใจว่าร้านไหนจะจะเติบโตได้ในอนาคตกันแน่นะครับลองเทียบกันเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มของหุ้น
อ่ะ ค่ะ
เอ ไอ แบบนี้
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นช่วงต้นของเทรนด์นะครับถ้าเรามองถึงโอกาสเติบโตในระยะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าฝั่งที่เป็น Green Energy ฝั่งของ เอ ไอ หรือว่าฝั่งของกลุ่มโซลาร์เซลล์อะไรแบบนี้ก็น่าจะดูมีโอกาสที่ดีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนถามเนี่ยถามเข้ามาดีมากก็คือศึกษาเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเบื้องต้นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะพอรู้จักพื้นฐานของ Bitcoin บ้างนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ไปเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังจริงๆเนี่ยผมมองว่าเริ่มต้นจากแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเนี่ยแน่นอนต้องอยู่ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
ในอนาคตหากว่าต้องการที่จะส่งต่อพอร์ตเนี้ยให้กับอของผู้ฟังที่ส่งข้อความมานะครับพ่อแม่ต้องการส่งพอร์ตต่อมาเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่า
ค่ะ
Bitcoin เป็นอีกหนึ่ง asset ละกันที่ควรจะต้องมีติดพอร์ตกัน เนื่องจากว่าอะไร ถ้าหากดูตามสถิติอย่างที่เคยเล่าไปตลอดนะครับ Bitcoin เนี่ยสามารถชนะเงินเฟ้อได้
ค่ะ อืม
นะครับเก็บต่อสู้กับเงินเฟ้อต่อสู้กับการพิมพ์เงินของรัฐบาลทั่วโลก
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นในทุกวันนี้ครับอย่างล่าสุดเองเนี่ยตัวของ ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยครับก็มีการพูดออกมานะครับมีการให้รายงานออกมาว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะถูกนับเป็นหนึ่งใน asset ที่มองว่าเป็น digital gold ได้
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคแหละใน step ถัดไปนะครับณวันนี้เนี่ยเราอาจจะยังเห็นพื้นฐานไม่ชัด
ค่ะ
นะครับผมขอสรุปแบบนี้แล้วกันว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นกลับไปพูดกับผู้ปกครองนะครับควรจะเริ่มต้นจากอะไรก่อน เริ่มต้นจากแบบนี้นะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยครับโลกเข้าสู่กลุ่มของดิจิทัลมากขึ้นนะครับเข้าสู่ยุคดิจิทัลมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเด็กเกิดปีใหม่ๆ เริ่มเกิดมาก็ใช้มือถือแล้วนะครับไม่ได้จดอะไรใส่สมุดอะไรขนาดนั้นนะครับใส่
อืม
iPad อะไรแบบนี้นะครับพอโลกเข้าสู่ดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยในอนาคตก็จะ tap ไปมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่โลกเข้าสู่ช่วงดิจิทัลมากขึ้นแล้วเนี่ย คำถามถัดไปก็คือว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นลงทุน อยากจะเก็บเงินจะเก็บเงินแบบไหน
อืม
แน่นอนว่าทองคำแท่งผมเชื่อว่ายังมีคุณค่าอยู่ในระยะ ยี่สิบ ปี แต่ว่าก็ต้องมีบางส่วนแหละนะครับที่ไม่ได้อยากเก็บทองแท่งนะครับไม่ได้อยากพกตู้เซฟไว้ในบ้าน
อ่าใช่ อืมอืม
ก็อยากจะเก็บบนคลาวด์อยากจะเก็บบนดิจิทัลมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น asset อะไรล่ะที่จะสามารถตอบโจทย์นั้น
ค่ะ
ในอนาคตของเด็กรุ่นใหม่ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งคำตอบก็คือ digital asset นั่นเอง
อืม
นะครับซึ่ง digital asset เนี่ยก็มีหลายสกุลเลย แต่ว่าอาจจะเริ่มที่ Bitcoin ก่อนอย่างที่บอกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
Bitcoin ชนะเงินเฟ้อได้ Bitcoin มี supply ที่จำกัด Bitcoin เป็นเหรียญ top หนึ่งของ digital asset ที่มีคนเชื่อถือมากที่สุด แล้วก็มีการใช้งานมากขึ้น รวมไปถึงอย่างปีล่าสุดเองก็มีการอนุมัติ อี ที เอฟ ทำให้สถาบันเข้ามาเก็บได้มากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บเป็น reserve ของบริษัทได้ด้วยนะครับเป็นเหมือนกับสินทรัพย์สินทรัพย์หนึ่งไปแล้วณปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราลองคิดดูนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะ take ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วกันจากพอร์ตเกษียณนะครับจาก research เนี่ยของ FanX นะครับก็จะพบว่าการเพิ่ม Bitcoin กับ Ethereum เข้าไปอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์นะครับจะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยระยะยาวนะเพิ่มขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืมค่ะ
นะครับ ใช่
จากการที่เราเพิ่มแค่สามเปอร์เซ็นต์แต่ผลระยะยาวขึ้นเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ ก็คือทั้ง Bitcoin สาม แล้วก็ Ethereum สามรวมเป็น
อืมอืมอืม
หกเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอเค
แต่ว่าถ้าหากอยากจะเริ่มต้นจริงๆ อยากจะลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ผมเชื่อว่าอาจจะมาลอง take ความเสี่ยงเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ก่อนไม่มีปัญหานะครับ ก็จะตรงกับตาม research ของตัว BlackRock ที่มีการแนะนำนะครับ
อืม ค่ะ แล้วทีเนี้ยเรามาในส่วนของการจัด asset allocate เนาะคือทีเนี้ยอยากรู้ว่าเราควรจัดให้มันได้ ขอขยายเพิ่มเติมจากที่แน็กอธิบายเข้าไปเมื่อกี้นิดนึงแล้วกันว่าการที่เราเราควรที่จะจัดเอ่อ asset allocate ยังไงว่าเราควรมีสินทรัพย์ดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนในพอร์ตของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าหากดูจาก Research รายใหญ่ๆหน่อยนะครับ เป็น Fund Management รายใหญ่อย่างเช่น BlackRock นะครับ หรือว่า VanEck เองเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับ BlackRock เนี่ยก็แนะนำลูกค้าเขาเองนะครับว่าควรจะถือ Digital Asset เพิ่มขึ้นนะครับในสัดส่วน สองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็เริ่มต้นจากเป็น
ค่ะ
Bitcoin ก่อนนะครับ ซึ่งในมุมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องลองคุยดูนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองบางท่านเนี่ยก็เรียกว่าร้อยพ่อพันแม่เนาะ มีไลฟ์สไตล์ต่างกันนะครับ บางคนอาจจะยอมรับความเสี่ยงเยอะหน่อย หรือบางคนอาจจะโอเค วันนี้ยังไม่เสี่ยงแต่ขอศึกษาดูก่อนนะครับลูกๆทางบ้านก็อาจจะเปิดรายการ Make a Wealth ให้เขาฟังได้ทุกอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นมา ถ้าผู้ปกครองบางท่านเนี่ยเริ่มที่จะยอมรับและเริ่มที่จะเปิดรับความเสี่ยงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเริ่มต้น สองเปอร์เซ็นต์ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะขยับไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้
อืม
นะครับ หรือมากไปกว่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์ลองดูนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องศึกษาให้ดีก่อนละกันนะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มต้นจาก Bitcoin เป็นหลักนะครับ
อืมอันทีนี้เข้าสู่ช่วงเลือก Bitcoin เป็นหลักถูกไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าเราโอเคที่จะเข้า
ครับ
Bitcoin แหละเราควรที่จะเพิ่ม altcoin ด้วยไหมคะ
จริงๆ อย่างที่บอกนะครับว่าอาจจะเริ่มต้นนะครับ Bitcoin ก่อนแล้วเราเริ่มที่จะเข้าใจนะครับวัฏจักรของ Digital Asset แล้ว
อืม
คือทุก Asset เนี่ยก็จะต้องมีขาขึ้นขาลงถูกไหมฮะวัฏจักรเศรษฐกิจก็มีขาขึ้นขาลงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเริ่มรู้ character ของมันแล้วนะครับว่า Digital Asset เนี่ย ควรจะมีการปรับตัวแบบนี้นะครับในระยะสั้นในระยะกลาง อย่างเช่นคำว่า four year cycle ที่ Bitcoin เนี่ยจะปรับตัวขึ้นลงทุกๆ สี่ ปี
ค่ะ
นะครับถ้าหากเรารู้จัก four year cycle แล้วนะครับแล้วเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอร์ตเกษียณเราต้องการเป้าหมายอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ปีแบบเนี้ยนะครับการที่เราจะเริ่มต้นเพิ่มเอาคอยเข้าไปในพอร์ตเนี่ยอาจจะต้องดู timing ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยการเลือกเอาคอยก็ค่อนข้างมีหลากหลายวิธีแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มันตลาดมันขึ้นสูงไปแล้วหรือเปล่าแบบเราควรเข้าตอนนี้ไหมอะไรเงี้ยจากจาก cycle สี่ปีที่แน็กพูดเมื่อสักครู่นี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเป็นจังหวะนี้แหละที่เราต้องเข้าที่เราต้องซื้อ
ครับจริงๆ ในรายการ Make a Wealth หลาย ๆ อี พี ก่อนหน้านี้ก็จะมีการพูดถึงนะครับ หลัก ๆ เลยเนี่ย นอกจาก four year cycle แล้ว เราสามารถดู data เอ็ม วี อาร์ วี ได้นะครับ ว่าวันนี้แพงไปหรือเปล่า
อืม
ก็คือเป็น market value to realized value นะครับ พูดสั้น ๆ เลยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบว่าณวันนี้ครับ ต้นทุนตลาดทั่วโลกนะครับสำหรับการเข้าซื้อ Bitcoin เนี่ยณวันนี้เป็นกี่เท่าแล้วสำหรับกำไรของกลุ่มนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติทั่วโลกเลยมีต้นทุนเฉลี่ยอยู่ สี่หมื่น และ เอ็ม วี อาร์ วี อยู่ที่สองนะครับก็คือราคาต้นราคาตลาดณวันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น อันนี้ก็อาจจะพิจารณาได้นะครับว่าโอเควันนี้เราอาจจะต้นทุนแพงกว่าคนอื่นหน่อยนะครับแล้วสามารถเข้าเก็บได้ไหม
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ความเสี่ยงกับอยู่ที่ time frame ที่นักลงทุนเลือกนะครับแต่ว่าถ้าหากดูตามสถิติจริงๆเนี่ยครับจะพบว่าโซน เอ็ม วี อาร์ วี ที่มากกว่าสามนะครับก็จะเป็นโซนที่ค่อนข้างควรระวังตัวได้แหละ
อืม
นะครับซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบวันนี้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสน กว่าดอลบวกลบนะครับใช่ที่อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับในระยะสั้นในทุกรอบ
ค่ะ
สี่ ปีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าหากเป้าหมายของพอร์ตเกษียณคือหลัก สิบ ยี่สิบ ปีบวกเนี่ยแน่นอนนะครับจากหลายๆ research เลยทุก research นะครับจะพบว่าตามสถิติย้อนหลัง ถ้าหากถือ Bitcoin จริงๆเนี่ยครับติดกัน สิบ ปีเลยนะผ่าน four year cycle สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Bitcoin ให้ผลตอบแทนกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับถือว่าให้ผลตอบแทนเยอะมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับว่า
อืม
สิบ ปีที่แล้วกับณวันนี้เนี่ย market cap หรือมูลค่าตลาดของ Bitcoin เองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากจะทำให้เกิดผลตอบแทน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยผมมองว่าอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าหากเราลองเปรียบเทียบกันนะครับหุ้นบางประเทศที่เรา อาจจะติดลบอยู่หรืออาจจะดอยอยู่นะครับหรือว่าอย่างพันธบัตรอเมริกาให้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราอาจจะลองเพิ่มความเสี่ยงในพอร์ตหน่อยนึงนะครับอาจจะใส่ Bitcoin เข้าไป สองเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอกนะครับจาก research ของ FanX ใส่ Bitcoin Ethereum อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นว่าตัวดอดาวที่ความเสี่ยงสูงสุดที่เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับถ้าหากถือระยะยาว ลองนึกถึงภาพของ Wealth Transfer ที่ คุณพ่อคุณแม่จากพอร์ตเกษียณจะส่งต่อพอร์ตให้ลูกนะครับเปลี่ยนจากกลุ่มหุ้นเก่ากลายเป็นกลุ่ม Digital Asset กลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสเติบโตใน long term มีเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะต้องศึกษาให้ดีก่อนแล้วลองดูนะครับว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยน่าเข้าไปรับหรือเปล่า
อืมถ้างั้นขอในพูดถึงเรื่องของการ ดี ซี เอ บ้าง เพราะว่าจริงๆการ ดี ซี เอ เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้าง safe เนาะคือเพราะว่าเอ่อหมายถึงว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ในการลงทุนมากขนาดนั้นถูกไหมคะแต่เราก็สามารถเลือกทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า
อ่าครับ
Market Timing ตอนเนี้ยคือใน part ที่เราควรที่จะเข้าไปแล้ว
อ่าโอเคครับ จริงๆ ถ้าอย่างง่ายสุดเลยนะ ดูว่าวันไหนที่คนกลัวมากๆนะครับตลาดติดลบอย่าง
ค่ะ
Bitcoin เนี่ยแน่นอนว่าตามสถิติติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาทั้งหมด สาม ครั้งนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาทำสถิติ all time high ได้ตลอดนะครับอย่างง่ายสุดเลย ถ้าหากลบ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแล้วเราศึกษาแล้วเราเชื่อนะ เราคิดว่ามันจะกลับมาแน่นอนเนี่ยอันนั้นเป็นจุดที่ง่ายที่สุดที่สามารถเข้าไปเก็บได้
อืม
นะครับแต่ถ้าหาก ลง detail ลึกกว่านั้นหน่อย
ค่ะ
นะครับอาจจะดูว่าโอเคณวันนี้นะครับภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐเป็นยังไงบ้าง ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิด recession อยู่ไหมยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการณ์ของโลก ไม่ว่าจะเป็นอ่ะอย่างวิกฤตอสังหาของจีนอะไรแบบนี้
ค่ะ
นะครับถ้าหากว่ากลุ่มของหุ้น tech นะครับหุ้นทั่วโลก หรือว่ากลุ่มของภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมีการปรับตัวลงเยอะนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่เรียกว่าต้องกล้าในวันที่คนอื่นกลัวนะครับแต่ว่าก็ต้องกล้าให้ถูก asset ด้วยนะครับนอกจากนั้นการ ดี ซี เอ จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับถ้าหากดูตามสถิติอย่างที่ผมบอกว่าเราเก็บ
ค่ะ
Bitcoin เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับสิบ ปียังไงก็ให้ผลตอบแทน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อให้ในอนาคต สิบ ปีข้างหน้าอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ผมเชื่อว่าถือว่าเป็นผลตอบแทนที่เยอะมากๆนะครับสำหรับการลงทุนในยุคอนาคตนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับถ้าอยากจะเริ่มต้นพอร์ตเกษียณให้ง่ายที่สุดนะครับก็อาจจะลองดูนะครับว่า การที่เรา ดี ซี เอ ทุกเดือนแล้วเนี่ยถ้าเดือนไหนที่มันแพงเกินไปเราอาจจะชะลอลงหน่อยนะครับอย่างที่บอกในรายการอ่าอย่างที่บอกใน
อืม
episode ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับว่าถ้าหากตอนนี้ เอ็ม วี อาร์ วี มัน สี่ ไปแล้ว สี่จุดห้า หรือว่า สามจุดเจ็ด อะไรแบบเนี้ยเงินที่เราพร้อมจะลงไปในเงินที่เราจะ ดี ซี เอ นะครับอาจจะชะลอลงสะสมลงเป็นเงินสดไว้ก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราแบบคิดว่า เอ่อนอกเหนือจากการ ดี ซี เอ แล้วเนี่ยแนทคิดว่ายังมีวิธีการไหนที่ยังสามารถทำได้อีกบ้างไหมคะ
จริงๆก็ต้องบอกนะครับว่าเครื่องมือในการลงทุนเนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะครับแล้วก็สินทรัพย์ในการลงทุนทั่วโลกเลยก็ยังมีอีกเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องหาเป้าหมายให้เจอก่อนนะครับว่าตนเองที่ลงทุนอยู่เนี่ยอยากจะใช้พอร์ตอยากจะให้พอร์ตการลงทุนของเราเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นพอร์ตเกษียณก็อาจจะปลอดภัยหน่อย
อืม
นะครับยืนยืนระยะในระยะยาวได้ดีหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการทำกำไรนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับถ้าหากมีความเสี่ยงเยอะเกินไปบางครั้งอาจจะไม่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับยังมีแนวทางการลงทุนเช่นการ
อืม
ทำพอร์ตอื่นๆละกันอย่างเช่นการทำพอร์ตอสังหาการทำพอร์ตทองคำอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ money management เกี่ยวข้องกับเรื่องของ financialliteracy ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพการลงทุนคริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็นเพียงแค่ part part หนึ่งของพอร์ตในชีวิตแล้วกัน
อืม
นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มองให้รอบกว้างก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเรารู้ว่าเราต้องมี digital asset ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งชีวิตเราเนี่ยค่อยมาศึกษาอีกทีหนึ่งว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะมี Bitcoin ไหมเราจะมี Ethereum ไหมเราจะมี Altcoin หรือเปล่าแล้ว Altcoin เราควรมีสัดส่วนเท่าไหร่ในกลุ่มของเหรียญ large cap เหรียญ medium cap เหรียญ small cap นะครับซึ่งวิธีการเลือกต่างๆเนี่ยผมก็มีการเกริ่นไว้ให้ในรายการ Make A Wealth อี พี ก่อนๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากมีโอกาสนะครับหรือใครสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้
ใช่ค่ะเพราะว่าถึงสุดท้ายแล้วนะคะแม้ว่าการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะมีความเสี่ยงเนาะแต่ว่ามันก็จะมากับผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ครับก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม
ถูกไหมคะ
High Risk High Return นะครับแล้วก็พิสูจน์ได้จริงนะครับราคาแต่ละตัวเนี่ยก็มีการพิสูจน์ออกมาแล้วแต่ว่าอันนี้พอพูดถึงแล้วก็ดีเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่าง Bitcoin เนี่ยให้ผลตอบแทน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ว่าในกลุ่ม Altcoin จริงๆเนี่ยบางตัวให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็มีเช่นกันแต่ว่าถ้าหากมองกลับกันนะครับสมมุติว่า timing เราไม่ดีเราไปเก็บในจังหวะที่แพงเกินไปก็ต้องมีก็ต้องบอกตามตรงว่ามี altcoin หลายๆตัวเลยนะครับที่ลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางตัวเนี่ยอาจจะหายไปเลย
ค่ะ
นะครับทำให้เงินต้นของเราเนี่ยหายไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าโอกาสมีความเสี่ยงก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะและจริงๆทางรายการ Make a Wealth ของเราเนี่ยก็มีการมอบความรู้ให้ตลอดในทุกๆ episode ที่เราปล่อยออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นรายการ
ใช่ครับ
Make a Wealth เองหรือว่าจะเป็นรายการอื่นๆของทาง Merkle เองด้วยนะคะซึ่งอันนี้คิดว่ามันก็เป็น part หนึ่งในการลงทุนเนาะหมายถึงว่าถ้าผู้ปกครองที่ฟังอยู่นะคะก็สามารถ เก็บส่วนนี้ไว้เป็นความรู้ไว้สำหรับการลงทุนในอนาคตของคุณได้นั่นเองค่ะ
ได้ครับจริงๆก็อยากเชียร์มากๆนะครับเพราะเปิดดังๆให้พ่อแม่รับฟังกัน <laughs> นะครับว่า digital asset จริงๆอ่ะมันมี value อยู่เหมือนกันมันมีพื้นฐานนะครับมันก็เหมือนกับยุค เราเริ่มต้นลงทุนหุ้นปี สองพัน นะครับตอนนั้นก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหุ้นหลายๆตัวนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระยะยาวมันก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าพื้นฐานมีจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจทุกๆปีแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะถือว่าวันนี้ก็ถือว่าให้ความรู้กันแบบพอประมาณเนาะสมมติว่าใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมก็ยังสามารถส่งเข้ามาถามเราได้แล้วก็จะพยายามคัดคำถามนะคะมาทำเป็น Make a Wealth ใน episode หน้าๆของเรานะคะ
ได้เลยครับ
แล้วใน episode นี้แน็กมีอะไรอยากเพิ่มเติมหรือว่าอยากบอกอะไรคนที่ชมอยู่ตอนนี้บ้างคะ
ครับจริงๆก็ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับการสร้างพอร์ตเกษียณ แต่ว่าก็อาจจะต้องดูหลายๆด้านหน่อย ผมก็พูดตลอดเนาะว่าจริงๆชีวิตมันไม่ได้มีแค่ด้านการเงินนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัวด้วยนะครับ อย่าถึงขั้นว่าต้องลงทุน digital asset สิคุณพ่อคุณแม่แล้วไปทะเลาะกันแบบนี้ไม่เอานะ <laughs> นะครับ ก็อาจจะเอาพอดีพอดีนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขของโลกการลงทุนแล้วกันนะครับ
อืมได้เลยค่ะถือว่าถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะยังไงก็ทักเข้ามาถามเราได้นะคะหรือหลังไมค์แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณแน็กมากๆที่มาคอยพูดเรื่องการเอ่อลงทุนเพื่อเตรียมตัวในการเกษียณเนาะอันนี้
ครับผม
ในในหัวข้อนี้จริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ปกครองเราก็ได้หมายถึงว่าเป็นตัวเราเองที่จะเตรียมตัวลงทุนเพื่อให้เราเกษียณ
อ่าได้เหมือนกันใช่ครับรู้เร็วก็ดีครับผมยิ่งรู้เยอะยิ่งดี
ได้เร็วได้เหมือนกันใช่ ได้ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ยังสามารถทักเข้ามาทางเราได้นะคะโดยที่ช่องทางของทาง Merkle เองนะคะก็ยังมี Facebook Instagram YouTube นะคะชื่อ Merkle Capital แล้วก็ ไลน์ at merkle dot capital นั่นเองค่ะและถ้าใครสนใจนะคะก็อย่าลืมติดตามพวกเราแล้วก็พิมพ์คำถามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คริปโตเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอดีต หรือผลการดำเนินงานในอดีต มิได้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือผลการดำเนินงานในอนาคต